ตั้งใ,ใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวของเรานะจ๊ะให้หรู้สึกสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวกหลับตานี่ต้องเบาๆจริงๆนะจ๊ะไม่เบาไม่ได้ จะฟังผ่านนะลูกนะสำคัญจะแค่เลือกตาสัมผัสกันนิดนิดเหมือนขนตาชนกันแต่แตะเบาเบาไม่เบาก็ไม่ได้ด้วย แล้วก็ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวทีเดียวนะจ๊ะไม่ผ่อนคลายก็ไม่ได้แล้วท่องทำตรงนี้ให้เป็นผ่อนคลายสบาย ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริรสุทธิ์ผ่องใสไลขังบนในทุกสิ่งก็ต้องทำใจให้ปล่อยวางทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่ปล่อยวางก็ไม่ได้ไม่เบิกบานแช่มชื่นก็ไม่ได้ทำตัวประดุดเป็นแหลงแห่งความบริสุทธิ์แหลงแห่งความรากรประรารถนาดีต่อสรพสัตวทั้งหลายไม่มีเวรไม่มีภัย ต่อสิ่งใดๆทั้งสิ้นไม่ทำก็ไม่ได้มันเป็นขั้นเป็นตอนสาหรับที่จะนำใจกลับเข้าไปหยุดนิ่งอยู่ภายในได้อย่างง่ายๆไม่ง่ายก็ไม่ได้ต้องวางใจเบาๆ นิ่งๆน,นุ่มๆี่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดหรือบริเวณกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะต้องวางเบาๆนิ่งๆนุ่มๆเบาๆ ไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่ได้คือไม่ได้เข้าถึงธรรมในตัวแม้สิ่งนั้นจะมีอยู่เราจวงทภายในกายต่างๆและธรรมกายในตัวเป็นของละเอียดอ่อนแล้วเราก็ต้อง ตามใจเราอะเอีดซับซอบ้อนนุ่มละมุนละมอยใจใสใสเย็นๆค่อยๆบรรจงวางใจแตะไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดยางแผ่วเบาเหมือนวางขนนก ไปบนผิวน้ำอย่างเบาๆเดินไปทำให้น้ำกระเพื่อมตั้งนิ่งๆนมๆ,นมๆเบาๆสบายๆแล้วก็ผ่อนคลายอีกทั้งต้องใจเย็นๆใจเย็นๆ เย็นนั่งแต่นึกอะไรไม่ออกแม้ออกแต่ไม่ชัดแม้ชัดแต่ไม่มากแม้มากแต่ไม่เยอะก็ต้องใจเย็นเย็นไม่เย็นก็ไม่ได้สำคัญนะลูกนะที่แนะนำไปทั้งหมดนี้เนี่ยสำคัญนะจ๊ะ จะทำให้ใจของลูกทุกคนหยุดนิ่งอย่างแผววเบาๆและก็เชื่อมติดสนิทกับนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้อย่างแนบแน่นพระใจเรานิ่งแน่นให้รักษาสภาวะ ตรงนี้เอาไว้ให้ดีเราจะเป็นตำแหน่งที่จะปรับสภาพกายวาจาใจของเราที่มันสูญเสียความดีงามไปให้กลับคืนมาสู่สภาพที่ดีที่บริสุทธิ์ทั้งกายทั้งวาจาและใจ จะปรับสภาพกายว่าจจใจที่จมอยู่ในหพวงแห่งความทุกข์ทรม,มานของชีวิตมาสู่แหล่งแห่งความสุขคือทุกขมันดับไปความทุกข์กายทุกขใจไม่สบายกายไม่สบายใจจะด้วยเรื่องอะไรก็ตาม มันจะดับไปถูกปรับสภาพและเปลี่ยนให้เป็นความสุขที่เกิดขึ้นอย่างนุ่มๆละมุนละมัยจะปรับสภาวะของใจที่มืดไปสู่สภาวะแห่งความสว่างของใจ เป็นความสว่างเจิดจ้าภายในที่เราสามารถใช้คำนี้ได้อย่างเต็มปากเต็มคำคือเป็นแสงสว่างสองทางชีวิตซึ่งจะสว่างกว่าแสงภายนอกไม่ว่าจะเป็นแสงดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ หรือสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์พระแสงเหล่านั้นส่องทางชีวิตไม่ได้จะแสงสว่างภายในที่สว่างกว่าจะส่องทางชีวิตได้เราจะถูกรับสภาวะเปลี่ยนจาก ผู้หลับให้กลายมาเป็นผู้ตื่นจากโลกมายามาสู่โลกแห่งความเป็นจริงที่อยู่ภายในและจะขยายมาสู่โลกภายนอกเป็นโลกแห่งศิลธรรมภายใน ขยายมาสู่ศิลธรรมภายนอกจากสันติสุขภายในก็จะถูกขยายมาเป็นสันติสุขภายนอกจากคนใกล้จะไปสู่คนไกลแล้วก็จะขยายไปเรื่อย จนโลกทั้งใบนี้นีสว่างสวัยด้วยศิลธรรมการฟื้นฟูศิลธรรมโลกก็จะบังเกิดขึ้นได้เป็นจริงเป็นโลกที่ปราศจ,จากความเพอ้อฝัน เพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ยลูกต้องทำให้ได้เราก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้บุกเบิกสร้างโลกแห่งศิลธรรมในยุคนี้ความสว่างจะทำให้เห็นสิ่งที่มีอยู่จริงภายใน ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่พระสัมมาสุทธเจ้าท่านทรงบรรลุไปตามลําดับแห่งกําลังบุญบรารมีของเราที่ได้สั่งสมเอาไว้เนี่ยแล้วก็จะเป็นพยานในการตัดสรุธ,ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจา้าอีกทั้งสภาวะใจของเราจะถูกปรับให้สะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ในทุกๆบุญที่เราจะได้กระทาทั้งทานทั้งศีลและภาวนาเป็นต้นใจหยุดนิ่งนี่แหละจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะการทำถูกหลักวิชาลูกทุกคนก็หยุดนิ่งได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่เด้แนะนำตั้งแต่เบื้องต้นแล้วก็มันฝึกฝนทุกๆวันให้สม่ำเสมออย่าขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียววันเวลาของชีวิตของเราที่เหลืออยู่นี้ หนึ่งวันมีคุณค่าเท่าก,กับหนึ่งปีเพราาเวลาที่เหลืออยู่นี้เนเราไม่ทราบวันตายเา็นั้นจะต้องใช้ทุกอนุวินาทีเป็นใบเพื่อการปรับสภาวะของใจของเราเนี่ยให้กลับมาหยุดนิ่ง ในตำแหน่งที่ถูกต้องและดีงามคือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวที่ประสมมาสมริจาทุกทๆพระองค์ถ้าประส์งไหนพระองค์ไม่ทุวนอรหันตทุกพระองค์ท่านหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ย ให้หลูกทุกคนประคองใจให้หยุดให้นิ่งนิ่งนุ่นมนุ่มเบาเบาสบายสบายใจเย็นเย็นให้ทบทวนสิ่งที่หลวงพ่อได้กล่าวตั้งแต่ประโยคแรกเลื่อยมาตามลำดนับให้ทำให้ได้อย่างนั้น และสิ่งที่ยากก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายสิ่งที่เราเคยทำไม่ได้มันก็จะได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้สมกับกำลังบาร,รมีของลูกทุกคนที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายัานประคอ,องใจให้หยุดนิ่ง นุ่มๆเบาๆด้บ,บริกรรมภาวนาในใจให้สม่ำเสมอไม่เร็วไม่ช้านักว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ